เอาเปิดภาพมาก็พาบุกร่องหินแตก พาชมร่องหินแตกสวยงามงามมาพี่น้อง ร่องหินแตกสวยงาม พาชมร่องหินแตกสวยงามธรรมชาติ บุกร่องหินแตก สวยงาม หินสวยพาชมหินสวย หินสวยธรรมชาติบ้านเรา บุกร่องหินแตกสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา พาชมร่องหินแตกสวยงาม ร่องหินแตกสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา เงาครับเด้อพี่น้องเอ้ย หินแตกหินสวย หินแตกหินสวยงาม ร่องหินแตก ที่บ้านท่าสีดา หนองพอก ร่องหินแตกสวยงาม เดินเข้า ผ่าน ร่องหินแตก ทะลุมิติ สวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา มีกกไส้ใหญ่พร้อมพี่น้อง มีต้นไทรพร้อม ร่องหินแตกที่สวยที่สุด มีต้นไทรพร้อม กกไทรต้นไทรต้นไทร พาชมร่องหินแตก ร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เดินชมร่องหินแตก ร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามครับเนาะ ร่องหินแตกงามบ่ ชมร่องหินแตกสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่สวยบ่เนาะ หากไทรเต็มอยู่ ร่องหินแตก สวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา เปิดภาพมาก็พาชมร่องหินแตกสวยงาม บุกฮากไทรเด้อบัด บุกรากไทร ชมร่องหินแตก ร่องหินแตกสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ไม่ต้องหักไส้ เต็มอยู่ มาตรงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย ขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุสาธุ เจริญพร